วันนี้น้องเชอรีนมาเล่นที่นากับพี่ไข่มุกวา
ว้าว
<laughs> เอาขีดให้น้องเชอรีนขีดตัวน้อยๆนี้เลยแฮมแฮมไปเลยว้าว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 
ว้าวว้าว ว้าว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 แบบนี้
ให้น้องเชอรีนขี่ข้างหน้าบ้างบัดนี้เปลี่ยนกันขี่ข้างหน้าเลยเร็วๆ
เย้ เย้
<laughs> เอาให้น้องขึ้นก่อนให้น้องขึ้นก่อนเร็วๆ ให้น้องขึ้นก่อน ที่น้องเชอรินขึ้นก่อนบัดนี้ เอาน้องไข่มุกซ้อนท้ายทีน้องไข่มุกซ้อนท้ายให้น้องขึ้นก่อนไป
นั่งตรงนี้
นั่งข้างหน้านั่งข้างหน้าให้น้องนั่งข้างหน้าก่อน
นั่ง
เลี้ยงหลานพี่น้องเอ้ยเลี้ยงหลาน ยายรัตมัดหมี่เลี้ยงหลานมีหลานหลายคน
เกือบรุด ยายเกือบรุดแล้วเกือบรุดแล้ว
ให้น้องขึ้น ขยับไปข้างหลังอีกให้น้องขึ้นได้
เจ้าหน่อย เจ้า
อะไรนะ
โดดโดด
ถอดเกือบ
โดด
ถอดเกือบออก
ว้าว
ไปขึ้นข้างหน้าพี่ไข่มุกเลยน้องไข่มุกให้น้องขึ้นข้างหน้าโอ้ยหลายขี้ตัวน้อยบ่ลูกโอ้ยหลายขี้ตัวน้อย <laughs> ตัวน้อยก็คือแม่จังยืนบัดนี้ลูกกู <laughs> ขึ้นตัวใหญ่ได้ไหมน้องเจรินขึ้นตัวใหญ่ถึงไหมขึ้นได้ไหม ขึ้นตัวใหญ่ได้ไหมล่ะ
ยายหนูรู้แล้วมาเลย มาเลย ตอนหนูไปโรงเรียนหนูจะเห็นยายแล้วหนูก็มานั่งอันเนี้ย ว่าได้ผม มาพี่จะเล่นอันนี้
เดี๋ยวมื้อนี้ก็ซ้ำละนี่ล่ะพี่น้องถ่ายบรรยากาศแบบบ้านท้องไร่ท้องนาสู่เบิ่งพี่น้อง
มาพี่จะเล่นอันนี้
เอาทำไมถอดรองเท้า เดี๋ยวมันก็เหยียบน้ำอีกไปใส่รองเท้า
ไปเปลี่ยนชุดน้องไข่มุกไปโรงเรียนมาเอ้ยมันจะล้มมันจะล้มอย่าทำแบบนั้น มันจะหักมันจะล้ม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 
สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะคุณแม่ บ๊ายบาย